แม้ว่าของทุกอย่างจะแพงทั้งแผ่นดิน แต่ร้านนี้ยังคง 10 บาทราคาเดิมนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันสักหน่อยค่ะ
อืม
ชื่อว่าร้านเจ๊ง้อศรีเมืองนะคะ อยู่ที่ตลาดศรีเมืองอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ นี่ ร้านนี้มีดีตรงก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูแดง 10 บาทจะ10 บาท ขึ้นป้ายอย่างนี้เลยนะคะ เอาทำขายวันหนึ่งเนี่ยกว่า 2,500 ห่อเลยนะ แม้จะขายห่อละ 10 บาท แต่เครื่องนี่แน่นนะไม่ได้แผ่วเลยนะคะ
อันนี้
เส้นก๋วยเตี๋ยวมาละมาละนี่เดี๋ยวหมูแดงใส่ลงมาต่อ
จัดไป อ๋อ
มีกากหมูให้ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
กุ๊บกิ๊บกิ๊บนะคะ
อร่อยตรงนี้แหละ
แล้วก็ลองด้วยผักกวางตุ้งใช่ไหมถั่วป่นพริกอะไรอย่างเงี้ยเครื่องปรุงเติมมาให้แบบไม่ต้องปรุงเองคืออร่อยเสร็จสรรพมาอยู่ในห่อนี้เลย
ครับผม
นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกก็10 บาทเหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่ออุ้ยผัดกะเพรา10
อืม อืม
บาทเนี่ยดูดิ
อ๋อนี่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 
ได้เยอะอยู่นะ
โอ้ยดูจัดจ้านนะ
คืออิ่ม อิ่มหนึ่งมื้อได้เลยอ่ะ
จริง
คั่วกลิ้งนะคะนี่คั่วกลิ้งข้าวผัดไส้กรอกข้าวผัดพริกแกงไก่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้ยต้องขอบคุณเจ๊ง้อรัชนีวันหงทองค่ะเธอ
โอ้แกเก่งแกทำได้เนาะ
อ๋อทำได้ได้ยังไง10 บาทเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ
บอกว่าอย่างนี้เจ๊ขายมา30 กว่าปีแล้วว่า
ครับ
หลายปีก่อนนะขายทุกเมนู5 บาทเองนะ
เหรอ
ฮะ5 บาทมีอยู่จริง แต่วันนี้ไม่มีแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลย
เมื่อก่อนมีตอนนี้ขอขึ้นหน่อย10 บาท
ครับ
ข้าวของแพงไง
ครับผม
แต่ขายราคานี้10 บาทก็แทบไม่มีกำไรแล้วว่า
อืม
ก็ทำไปเพราะอยากช่วยเหลือลูกค้าที่มีรายได้น้อยอ่ะ
โอ้ดูดิไม่น่าเชื่อ10 บาทนี่10 บาทเหรอ
เนาะเหมือนเรา ยังไงดีล่ะทำกับข้าวให้คนในบ้านกินอย่างเงี้ย
คนชอบทำเขาจะมีความสุขไงใช่ไหม
เนาะ โอ้ฟังเจรัชนีวันหน่อยค่ะ
อืม
คิดว่าไม่อยากขึ้นค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้แค่ไหนเพราะว่าของมันขึ้นมากกว่าเท่าตัว
ทำไมถึงไม่อยากขึ้นนะครับ
ก็สงสารผู้บริโภคเพราะเราเป้าหมายของเราคือทำเพื่อสังคมค่ะรู้สึกภูมิใจนะภูมิใจมากแล้วก็เหมือนกับว่าลูกค้ามาซื้อเนี่ยแล้วยิ่งคนที่สตังค์น้อยเนี่ยนะ มาซื้อแล้วมาบอกว่าขอบใจนะแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยเราภูมิใจนะที่เราได้ทำตรงเนี้ย
เห็นไหม
โอ้ยเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณเจ๊งอนะคะ
แกภูมิใจแกชื่นใจแกดีใจที่ได้ช่วยเหลือพี่ๆน้องๆนะ
นี่ไงได้บุญทุกวัน
สำคัญที่ความสุขเหมือนกันนะบางทีนะ
เนาะสำคัญเนาะอะอยากชิมของอร่อยราคาประหยัดถูกและดีร้านเจ๊ง้อตลาดศรีเมืองอยู่ที่อำเภอเมืองราชบุรีนะคะเจ๊ก็ขยันขยันน่ะ
ครับ อืม
เปิดขายทุกวันเลยตั้งแต่ตี 5ไปจนถึงเที่ยงวันเจ๊บอกหมดละ
เมนูเยอะด้วยอ่ะคุณดู
เยอะมากทุกเมนูทุกสิ่งอย่าง10 บาทหมดเลยชื่นใจนะคะ
โอ้ ใช่ฮะ
ค่ะ
ขอให้เจ๊สุขภาพแข็งแรงเนาะ
เนาะ
เราจะได้ทำร้านกันยาวๆแบบนี้ช่วยเหลือผู้บริโภคกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม